สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น playground ที่เสียวที่สุดในประเทศเลยนะครับ อันนี้เสียวมากเลยครับ ที่เหลือไม่เสียวอันเนี้ย อันนี้ก็เสียวเหมือนกัน เสียวมาก
โอเค one two three go.
เดี๋ยวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันม้วน มันไม่ธรรมดา มันม้วน มัน มันม้วน นกก็งงหัวไปด้วยครับ โน ไม่ไหว แต่
เรามาที่ระยองมาริออนนะครับอน้องทอเดมาเล่น
โอ้
roller coaster เหรอครับ อ้าว โอ้โห ส่วนเดี๋ยวสวนเดจะปีนนะครับ มันตะลุยด่าน
หยุดก่อนหยุดก่อน อย่าอย่าอย่า
อ่ะ ดูเดก่อนนะครับ <coughs> playground ที่นี่เป็น outdoor นะครับ นี่ เดี๋ยวเดเขาจะตะลุยด่านเลยครับ อันนี้ด่านแรกเลย อ่ะเด ลุย
เอาไปด้วย
โอเค ค่อยๆไปนะครับ อ่าอเด เก่งมากครับ อเดผ่านแล้วครับ level one
อ้าว
complete ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหยิบได้ใหม่อเดลงมาหยิบ ค่อยๆลง ค่อยๆลง
Number two
อ่าอทอ number two อทอ safe จ้า safety first นะครับ
แล้วก็ค่อยเลย number three
ครับอเด number one ผ่านแล้วไง ต่อไปอเด number
Number two จะ
two อเดอเดอยู่ล่าง พี่ทออยู่บนอเดคทอค่อยๆมาครับ
ไม่ไหวอะ
ค่อยๆลงมาเดอเดผิดนะ เดอเดต้องลงล่างสิด่านสองเออ
อะไร อะไร
อันนี้ด่านสอง roller coaster โอเค safety first นะ อ่า ตอนนี้อเดกำลังจะเข้าด่านสองครับ ค่อยๆเล่นลูก
เมื่อไหร่จะเข้าเนี่ย
อ่า ต่อไปอเดด่านสองแล้วอาทอติดอยู่ด่านหนึ่งอยู่เลยครับข้างบน อ่าอเด โอ้จะดีนะแน่นๆอ่า โอเค ผ่าน อ่า ด่านสองผ่านแล้ว เดี๋ยวเดลงเลยไปด่านสาม
มันไม่ไหวอ่ะ
อืม ก็เอาขาลงครับ
ขังงงมัน มันแต่มันเป็นกติกา
อ่า เดด่านสามแล้วเร็ว
มันเป็นกติกา แม่เดี๋ยวฉันช่วยหยุด อะไรแพ้
อ่าด่านสามอเดค่อยๆเดิน นี่ครับ ด่านสามอเดมาแล้วครับ
ฮะขยากจริงๆหัว
มันลง
อ่าไปด่านสี่
ด่านที่สี่ยากมากเลยอ่ะ
ก็ค่อยๆไป
อ้า
สร้างพลังเยอะๆใจเย็นๆ
ไม่ไหว อ้า
วัน ดี
โอ้
โอเค
เหมือนเครื่องปัดเลยอะ
อ่า ไม่ไหวก็ลงมาลูก ไม่ไหวก็ลงไป ไปด่านนั้นเลย
ก็ได้
ไม่ต้องเสี่ยงอะดี โอ้ เก่งมาก อ่า โอเค ด่านสี่
อะไร
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
มันเสี่ยงแล้วแต่สี่อันนี้ง่ายมาก
ด่านสี่ ด่านสี่เดว่าง่ายครับอดีครับ Safety first โอเค โอ้โห สุดยอด ถ้าผ่านด่านนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องมาด่านนี้นะครับ
ด้วย ด้านไหนอ่ะ
นี่ไง เดิน
โอ้
อ้าว ไม่เป็นไร ค่อยๆลง
แม่
โอเค อ่ะเดี๋ยวทอครับทอด่านสอง
อันนี้ก็ต้องเริ่มใหม่ เมื่อกี้เมื่อกี้เอาจะแพ้
อะทอ
อันนี้ต้องเริ่ม นี่
นี่ครับ ระยองแมริออทนะครับ มีสนามบอลให้ด้วยนะครับ นี่ดีมากเลยส่วนอันนี้ก็เป็นสนามปลา
แล้วเย้
เอ้ยไม่ใช่สนามปลาครับ สระว่ายน้ำครับ มีตู้ปลาฉลามด้วยครับ
เหมือนเครื่องปัดเลยใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเราจะจบรีวิวแล้วนะครับ
ว้าว
เด็กๆเล่น playground กันสนุกสนานเลยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย